สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ก็มาอยู่กับการแนะนำเกมมือถืออีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Phyrexia World of Adventure เข้ารับชมในตัวเกมกันเลยครับ โอ้มี3อาชีพเหรอ
Everything began in the wake of their father's death. Their brother betrayed them while they mourned. He was Gareth,
ภาพสวยเลย
the Betrayer. He betrayed them for the crown and exiled them into the catacombs. The siblings have decided the fate of Gareth since that day. They shall get their revenge.
เฮ้ยใครอยู่ข้างบน อะไรเนี่ยปีศาจลิงเหรอเฮ้ย จึงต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 ึงเอาดิเอาดิอะไรคือนี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรวะยังไม่มีการเรียนการสอนอุ้ย โหเลือดเกือบแห้ง มาแล้วมาแล้ว นอนอะไรมานาเหรอ ไปต่อสิครับโหแต่ภาพสวยอะ จะเรียก 2D ได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ยมันก็เป็นตัวละครแบบ 3D นะ โอ้โหแต่จะตายแล้วดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย เจ้า มี อะไรบ้างเนี่ย เปลี่ยนสายได้ไหมเนี่ย ไม่มีเหรอไม่มีสายเปลี่ยนเหรอ ยังไม่มีเหรอ มีแค่ผู้หญิงผู้ชาย แค่นั้นหรือ เอาใหม่สิโอ้โหด่านแรกมันก็ไม่ได้เรื่องแล้ว เฮ้ยตัวเกมน่าสนใจมากเลยเนี่ย
Everything began in the wake of their father's death.
อ้าว เล่าใหม่เลยคราวนี้ โธ่
Their brother betrayed them while they mourned.
ข้ามได้ไหมเนี่ย
He was Gareth, the Betrayer. He betrayed them for the crown and exiled them into the catacombs.
เริ่มเรื่องใหม่เลย
The siblings have decided the fate of Gareth since that day. They shall get their revenge.
ทำไมมีเหมือนลูกธนูนี่คืออะไร มา เอาใหม่ดิ เอาดิ เอาดิ ดิ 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 อุ้ย ทำไมตายง่ายจังอ่ะ
Everything began in the wake of their father's death.
โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ
Their brother betrayed them while they mourned.
ดูดีเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ
He was Gareth, the Betrayer. He betrayed them for the crown and exiled them into the catacombs.
โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
The siblings have decided the fate of Gareth since that day. They shall get their revenge.
สองตาตายสองตาเลยอะ ทำไมมันเล่นยากจังอ่ะ โอ้ ต้องง้าง แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย อ๋อ ต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ รู้แล้ว ใช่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  ตัว เอ้ย ถอย ถอยก่อน รู้แล้ว เจอธนูเราหน่อย โอ้แต่เสียดายมันไอ้นี่ไม่ได้นะ ใช้ตอนนี้มัน อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้ อ้าว โอ้โห ยิงวืด มีสคูลดาวน์ด้วย เดินหน้าได้ไหม เอ๊ะ ตะ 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 อ๋อ ธนูมันต้องใช้อย่างนี้ อ๋อ นี่จะ จึ๊บ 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 แคนเซิลได้ไหม นี่ ง้างรออะไรกระดึบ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 ไปนี่แหละ ไหนละมาสิ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เจอแล้วเฮ้ยง้าง เฮ้ยเจาะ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 ต้องยิงก่อน เหมือนต้องใช้มานาด้วยเลย โหนี่อะไรเนี่ย ขอดูหน่อยทำอะไรได้จัมปิ้ง อ้าวออกไม่ได้เลยคราวนี้งงเลย อ๋อ ต้องจัมปิ้งไปไหนนะ อ้าวจำไปไหนจ๊ะ Checkpoint อ๋อ ไหนเราต้องทำอะไร อ๋อนี่กระโดดขึ้นไปอ๋อตัวนี้คือกระโดด โอ้มีมุมมองโอ้ แล้วขึ้นมาทำอะไรล่ะที่นี่ โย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 ขึ้นไปไงเล่าพวกคุณขึ้นยังไงล่ะทีนี้ สวยแล้ว อุ้ย โอ้โห อ๋อที่จะวาร์ปกลับมาที่เดิม จู้ เดี๋ยวขอดูตั้งค่านะครับมีอะไรให้ตั้งบ้าง Resume menu option ดู option C Support high quality graphic โอเค ดู jump using jumper ต้องกระโดดไปถึงตรงนั้นเหรอ ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ถึงอ่ะอ๋อนี่เองอ๋อแบบนี้ เอ้ยมันยิงใครอ่ะเอ้ยยิงเราทำไม นายกับเราไม่เคย ผิดใจกันหรือเราไม่เคยรู้จักนาย อ๋ออันนี้น่าจะเป็น ให้เทสนะครับเนี่ยรูปแบบตัวเกมก็ประมาณนี้ คร่าวๆครับ แต่ตัวเกมก็น่าสนใจอยู่นะ ตัวละครแบบ SD น่ารักดี ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ รับชมกัน gameplay เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ